มาครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำหมี่กระเฉดกุ้งกันนะครับผมวัตถุดิบของเราก็จะมีเส้นหมี่มีผักกระเฉดแล้วก็มีกุ้งนั่นเองพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยครับผมเทน้ำมันลงในกระทะครับหลังจากนั้นก็จะใส่กระเทียมลงไปใส่พริกลงไปครับผมนำไปผัดให้เกิดกลิ่นหอมเลย ใส่กุ้งลงไปผัดครับ เราก็จะผัดกุ้งให้สุกสักประมาณสัก 90%เราก็จะเริ่มปรุงรสกันเลยครับผม เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอย น้ำปลาใส่ลงไปเลย ซอสฝาเขียวนิดหน่อยครับ ผงชูรส น้ำตาลทรายนิดหน่อย เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็ตบท้ายด้วยพริกไทยป่นครับผม ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ก่อนที่จะนำเส้นหมี่ของเราลงมาผัดกับตัวเครื่องปรุงตัวซอสที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับผม ผัดให้เส้นเข้ากับเครื่องปรุงให้ทั่วเลยนะครับให้ได้แบบนี้นะครับผมผัดไปเรื่อยๆครับผมหลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักกระเฉดลงไปนะครับนำผักกระเฉดลงไปผัดนะครับ ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยครับผมผัดไปสักครู่ครับผมให้ผักกระเฉดมันสุก ผักกระเฉดค่อนข้างสุกง่ายครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจะนำไปใส่จานกันครับพร้อมรับประทานแล้วครับ ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยครับผม